สวัสดีเช้าวันพุธค่ะ ข้างนอกหนาวค่ะ เขาเรียก ดูซิเช้านี้กี่องศา เมื่อคืนรู้สึกหนาวค่ะ 15 องศาค่ะ เห็นไหมอากาศเย็นค่ะ คนสวนมาทำงานแต่เช้าเลย ลุยงานลุยงาน เพราะว่าเจ้านายจะเอาคนมาดูบ้าน เขาจะเอามาดูตอนช่วง4 โมงเย็น แต่ว่าปกติแล้ววันพุธเราจะเอายายออกไปนั่งกินของกันบนรถค่ะ คุณยายยังนอนหลับสบายอยู่เลย เช้านี้ก็เตรียมของแบบปกติธรรมดาทุกวันที่เคยทำค่ะ ของอันไหนที่ใช้ก็เลื่อนๆออกมาซะ แล้วก็เปิดฮีเตอร์ เตรียมสบู่ สามอย่างนี้ ต้องวางไว้ตรงนี้จะได้ไม่ลืม คนขี้ลืมค่ะ เปลี่ยนกระดาษอันใหม่ ใส่ของใหม่ซะ มันดูดีกว่าเยอะ โอเค แล้วก็เตรียมเสื้อให้ยาย ตอนนี้ก็ให้ใส่แต่ชุดนอนละค่ะ ชุดพวกนี้ไม่ให้ใส่ละ จับใส่ชุดนอนอย่างเดียวเลยค่ะ หนึ่งตัว ตอนนี้ก็เริ่มบรรเลงค่ะ ปลุกยายตื่น ช่วงนี้โชว์ไม่ได้ค่ะ กินมื้อเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว อยู่ในชุดนอนนั่งสบายเลย เดี๋ยววันนี้ออกไปกินมื้อเย็นบนรถกันค่ะ วันนี้ให้ยายกินน้ำแตงกวาปั่นค่ะ ที่เตรียมไว้มีง่ายๆเนาะมี almond milk มีกล้วยหอม มีไข่ต้ม แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือแตงกวาค่ะ เก็บเข้าตู้เย็นก่อน จนกว่าจะถึงเวลาค่ะ เก็บไว้อย่างนี้ถึงเวลาแล้วค่อยเอาออกมาค่ะ วันนี้เปิดม่าน เพราะว่าจะโชว์บ้านกันค่ะ ห้องนี้ป้ายังไม่เคยพาเข้านะ ก็พาเข้าซะเลยไหนๆเขาก็จะขายละ เป็นห้องเสื้อผ้าค่ะ ตอนนี้ยายเขาหนาวก็เอาตัวนี้มาให้คุณยายเขาใส่หน่อยค่ะ นี่ค่ะ ให้คุณยายใส่คลุมหน่อยหนาว Stand up, put it on.
ปกติหน้าหนาวก็จะใส่ตัวนี้ค่ะ เพราะว่าเป็นตัวที่อุ่นที่สุดและใส่สบายที่สุดค่ะ ดูสิลุงชาเทคเข้ามาบอกว่า วันนี้คนดูบ้านไม่มาแล้ว ก็ต้องมาปิดหน้าต่าง มันเย็นอะข้างนอกเย็น ปิดหน้าต่างปิดม่านแบบเดิมค่ะ โอเค ม่านอันนี้ก็ปิดยากจะตาย เป็นไง ปิดเสร็จแล้วสวยกว่าเหรอ เปิดสวยกว่า มันปิดลำบากอะเพราะว่ามันต้องจับให้มันได้ช่องช่องช่องกัน ก็โอเคอะไปละทำมื้อเที่ยงให้ยายแล้วค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ของที่เตรียมไว้ใส่ไปให้หมด ปิดฝา น้ำแตงกวาปั่น รับรองว่าอร่อยสุดๆค่ะ Hi honey. Sit up. Very good. ไม่หยุดเลยเห็นไหม รับรองว่าอร่อยชื่นใจ ดูดแล้วหยุดไม่ได้ เอ้าหมดแล้วเหรอ อุ้ยตาย เผลอแป๊บเดียว โอเค You have to drink it all, okay? อึบอึบอึบ Good girl. Now go ahead, drink it. เห็นไหมดื่มทีเดียวเกือบหมด เลี้ยงง่ายจังเลยเนาะ คอยดูนะ เดี๋ยวเอามาส่งให้ป้าที่นี่ มาละ มองเห็นละ Can you give it to me? Thank you, dear. Do you like it? Do you like it? Yeah. Very good. Now your dip dip. Go get a tissue. Go get tissue. Clean your dip dip. Clean it, drip dip. Good. ทุกครั้งที่เจอของเย็นจะน้ำมูกไหลคุณยาย จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ดูซิวันนี้จะไปหาอะไรกินกัน โอ้ย
มาบอกว่าไม่
เปิดใหม่ In and Out เปิดที่ไหนก็คนแน่นที่นั่นแหละ โอ้ดู ร้านพิซซ่าร้านนี้ พิซซ่า อันนี้เป็นพิซซ่าแบบแป้งกรอบค่ะ เดี๋ยวดูอีกอันหนึ่ง อู้อันนี้อะไร Hawaiian เหรอ มีสับปะรด มีเห็ด ไก่ เห็ดอาร์ติโชก ดูเอาเองค่ะ
ถ้ามันกล้าพูดว่าคนอื่นขี้เกียจแสดงว่ามันก็ขี้เกียจ เยอะนะ
อร่อย เขาออกเปรี้ยวๆนะ เพราะว่าไออาร์ติโชกเนี่ยมันดองใช่ไหม ดองแบบเปรี้ยวๆ ชอบมากยืนตรงหน้าต่าง โอ้ อากาศสดชื่น <laughs> กินอิ่มเรียบร้อยแล้วได้เวลากลับบ้าน <laughs> โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย